ท่าหนึ่งจบเลย
หานเดิน
ใจเย็น
หานเดิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจโอ้ยใจเย็น ยอมแล้วครับยอมแล้วยอมแล้วพอแล้วพอแล้วสวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
ๆแม่แอนค่ะ
เราก็ยังอยู่กันที่ So Sofitel Hua Hin นะฮะใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้าก็ไปหาดูได้กดตัวไอด้านนี้เอ๊ะด้านไหนด้านนี้
หัวหินค่ะ สักด้านแหละ
ด้านไหนนะฮะลองไปกดดูนะครับแล้วก็
ด้านนี้
เช้านี้มีกิจกรรมนะฮะ
ตี Mini Golf
ตี Mini Golf เหรอ
ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะ
โอ้
Mini Golf ทั้งหมด18หลุมเลย
กับ So Wonderland ไปดูกันนะฮะอ่ะไปเลย
Mini Golf 18หลุมที่เนี่ยนะคะตีฟรีแต่ว่าเราจะต้องมายืมอุปกรณ์ที่เต็นท์กันก่อน
โอ้มา เห็น
Here for you. Wait a minute.
ได้ของแล้ว
Thank you.
เกสมาถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวถอดมา
นี่นะคะมี scorecard ให้เราบันทึกด้วยพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่าค่ะตื่นเต้น
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน พร้อมเล่นแล้วจ้า ไปลุยกัน
ตอนนี้เรามีลุ้นนิดๆว่าฝนจะตกหรือเปล่า เพราะอยู่ดีๆมีลมแบบกระพือมาแรงมาก
แบบนี้เราต้องเร่งกันหน่อยแล้วนะคะเดี๋ยวฝนตก
ถูกต้องค่ะคือลมอย่างนี้มันก็จะทำให้เราตีกอล์ฟไม่แม่นใช่ไหมคะ
แต่ว่าก็ ไม่แต่ว่าข้อดีคือเราไม่ร้อนไงฮะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะไปชมกันค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าที่ So Wonderland เรียบร้อยแล้วครับที่นี่จะเป็นสนามกอล์ฟเหรอครับหมามาคะ
โซวันเดอร์แลนด์นะคะ ใช่ค่ะเป็น
มินิกอล์ฟ
แล้วตรงไดตรงไหนล่ะคะเนี่ย
มินิกอล์ฟทั้งหมด 18หลุมเดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะเขาก็จะเป็นเหมือนแบบตกแต่งในธีมวันเดอร์แลนด์
ได้ตรงนู้น
อ๋อ
คล้ายๆอลิสในวันเดอร์แลนด์เลยค่ะ
เขาอย่างนี้นะคะคือ18หลุมเนี่ยเขาจะมีพา หมายความว่าหลุมหนึ่งเนี่ยพา3แปลว่าตีได้แค่3 ทีถ้าเกิดว่าตี2ทีลงจะได้เบอร์ดี้-1แต่ถ้าตีเท่ากันจะได้พานะฮะแต่ถ้าตีเกินจะเป็นโบกี้นะไหนลองเริ่มใหม่ดิ
สาม
งง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเชียร์ใครเชียร์ใครบอกมา
โน้ทีมฟ้า
เอาที่ทีมผู้ชายทีมผู้หญิงฮะ อ่ะไปชมกันนะใครเชียร์ทีมผู้ชายกดหนึ่งกดหนึ่ง
แต่ ป้าจะเอาไก่ก่อน
ใครเชียร์ทีมแม่แอนกับน้องเกรซนะคะถึงแม้เราจะแพ้กำลังใจเราดีกด2นะคะ
สักหนึ่ง
ไปดูกันครับ วิธีพัดนะคะให้เรายืนอยู่ตรงกลางลูกนะกลางขาออกเล็กน้อย
หนูรู้แล้ว
ย่อขึ้นย่อลงนิดนึง
ไม่ได้แล้ว
ออกกำลังกายนะแล้วก็
อันนี้
นี่หนูทำให้ดูก่อน
ค่อยๆจดนะจดปุ๊บใช่ไหม
จดอย่างนี้จด
นี่ ไม่ใช่จดไม้ค่ะจดไม้เสร็จแล้วนะเช็ดลงก่อนนี่ทดลองพัดก่อนนิดนึงดูน้ำหนักนะเสร็จแล้วค่อยไปของจริง แล้วก็พัดไปอย่างนี้ นะอ่ะมาเริ่มกัน อย่างเงี้ยมันจะไม่แม่นต้องกลางโอ้
อันนี้ยาก
<laughs> ไหนตกทรายล่ะคะหนึ่งนะฮะ โอ้โหทำไมชนไม้มา 1 2 3เย้
นี่ครั้งที่สี่แล้วนะ
ได้แล้ว อ่ะ นี่นะคะจริงๆจะบอกว่าการตีกอล์ฟอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเป็นการฝึกสมาธิแล้วก็เพิ่มความสนุกอย่างหนึ่งนะคะ
นี่ปลาอะไรล่ะ กายดูนี่
แต่มันยังไม่จบเท่านั้น เพราะว่าที่ So Sofitel Hua Hin เนี่ยเขามีแพ็กเกจที่อยากจะให้คนแบบเล่นอย่างตื่นเต้นมากขึ้นนะคะ โดยเขาจะมีแพ็กเกจเหมือนให้เราแบบ ตีผ่านด่านด่านหนึ่งจะมีขนมที่แบบ special พิเศษ
สนามที่สี่มันยาก
ชิ้นหนึ่งให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าร่วมโปรแกรมนี้นะคะ ต้องจองล่วงหน้านะคะ ก็คิดค่าใช้จ่ายคนละ
ช้าช้า
2,500 บาทเน็ตนะคะ ซึ่งขั้นต่ำในการจองแพ็กเกจนี้คือต้อง 2 คนขึ้นไปนะคะ ก็ลองดูวันนี้เราไม่ได้เลือกอะ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลยค่ะ ไปตีก่อนละ
ไม่ลง เด็กที่ทำได้ ห้าสามครั้ง ป้าหนูไปห้าสามครั้งเย้มัน้มีทางลัดด้วยต้องตีขึ้นมาให้แรงๆแล้ว
โอ อันนี้สนุกอันนี้สนุกอันนี้ตีแล้วจะมีทางลัดไปตรง นี่มันไหลตามทางเลยโอ้โหโอ้โห ลงหลุมไหมเอาลงสาย โอ้โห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  โอ้โหเกือบลงแล้วโอ้โหอินวัน โอ้โห โอ้มาโหอินวันเลยอ่ะโอ้โห โหอินวัน พัดตรงๆเบาๆถ้าตรงนี้อย่าแรง มันยากไหม ยาก ลงไหมโอ้โหสะบัดปากหลุม โอ้โห นี่ใช้ผักเอาดีกว่าเล่นฮอกกี้เลยเนี่ยนะฮะ
พอดี
เฮ้ยลงโอ้โห
อุ้ย
แล้วมันตัวไหนอ่ะ
อ้าว
มา หนึ่ง สองสามนี้ กายกายมาพร้อมๆกัน
ติดใบไม้
ไม่ติด
ไม่เจอเลยมั่ว
เอ้าออกไหม
ออก
ถอยหลังกลับมา <laughs> มาป้าพัดให้ป้าพัดให้ วางจุดนะฮะ ไม่เห็นออกเลยค่ะค้าง
นี่ เดี๋ยวมันจะเข้าไปนะ
อ๋อต้นอยู่นั่นเปล่าแม่ตรงกลางอยู่เปล่า อุ้ย
ท่าหนึ่งจบเลย
ลงเลยเหรอ เฮ้ย hole in one เหรอ กาย hole in one เหรอ ตกน้ำเหรอมาเก็บให้
ต้องไปเก็บจากฝั่งโน้น ฝั่งนี้มันสูง
โอเคงั้นหนูกระโดด
ทำไมตียังไงให้ตกน้ำคะ
ไม่รู้ว่าขึ้นมา
เฮ้ยหน่อย
เฮ้ยป๊าป๊าตก
กายลงมาว่ายน้ำเร็ว
โอเค
ลงมาว่ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กายอย่าเอาไม้ลง
ป๊าป๊าลาก
อ่ะเก็บได้แล้ว
ไอเนี่ยโฮนวันได้เลย
ค่าเก็บ200
ป๊า
กาย
เห็นไหมล่ะพระเจ้าจงเจริญ
เห็นไหมลูกหายแล้วไม่มีตีแล้วเนี่ย
มาแล้ว อ้าวหนูตีผิดหนูตีผิดตรง
นี่ของกายอยู่นี่เอาเหรอ
โหมันมีรูหลอกด้วยนะเนี่ยถ้าเข้ารูขวานะมันจะไปออกข้างสนามเนี่ยถ้าเข้ารูขวารูซ้ายจะไปทางดีๆโอ้
ตอนนี้ไม่
มันร้อนมากเลยโอ้ยแต่มันสนุกด้วย
เปล่าหมายถึงว่ามันตีไปแบบนั้น มันก็เข้าแล้วไม่เคย ผมไม่ตั้งใจเข้านะแต่พอตั้งใจนี่ไม่เคยเข้าเลยนะวันหลังต้องไม่ตั้งใจละเอ้ย
พ่ออินเป็นไรคะ
โอ้ยโมโหจะกัดเขากวางอะ
เฮ้ย
ตีไม่ลงสักทีเลย
เวอร์เวอร์มากเลย
เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหทะลุไปสองสนาม
ทะลุเลย
ก็บ้าบอกให้ตีเลย ตีเนี่ยไม่ตกน้ำเนี่ย ตกน้ำประจำเลยหนูเนี่ย
นี่นะฮะเอา
ตีไม่
เอา
ยังเลย
ยังเหรอยังเหรอ เอา
พอแล้ว
โอ้ยออกไหมโอ้ออกมาทางนี้เลยค่ะ
ยาก ฟาดแรงๆเลย
โอ้สโลว์มากค่ะตอนนี้ลุ้น
อย่าเก่งระวังตะคริว
ผู้ชมกำลังลุ้นมากเลยนะ โอ้โห ดีใจเหมือนโรนัลโดยิงได้ yes yes yes
เจ๊มันอยู่ในนี้ ไหน นี่
เรื่องนี้ค่ะ
จบจุ่ม 18 นะ
จบหลุมที่ 8ค่ะโอ้โหนึกว่าต้องใช้2วันนึกว่าต้องค้างคืนตรงนี้แล้วจริงๆไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าสนุกดีก็เป็นการฝึกทักษะทางกีฬาของเด็กๆเนาะเป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อยค่ะกายสนุกไหม
แต่สนุกมาก สนุก
สนุกมากนะคะ
หนูนำใครไปเลยอ่ะ
จะบอกว่าไม่ต้องมีทักษะทางกอล์ฟก็สามารถมาลองเล่นได้
ก็มาเล่นขำๆนะฮะก็บางทีนะตีไม่ลงก็เตะเอาอะไรอย่างเงี้ยลงทรายไม่อยากตีก็หยิบขึ้นมาเพราะไม่มีอะไรซีเรียสตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็สนุกสนานกันไปก็ใครอยากมาแบบนี้ได้ก็มาที่
So Sofitel Hua Hin ค่ะ
คลิปหน้านะคะจะพาไปเล่น Kids Club หรือ Kids Tent ห้องของเล่นของที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนดูเหงื่อกายก่อนมาซูมดูเหงื่อกายก่อนหยดติ๋งๆเลย
ดูเหงื่อ
<laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลา
อย่าลืมนะคะคลิปหน้าห้อง
คิสเต
คิสเตน
นค่ะ
โอเคห้องของเล่นครับบ๊ายบายค่ะ
บายบาย ไปกันเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย